กริชเล่มนี้ ในตำราโบราณเนี่ยเขาเรียกเบญจมงคลหรือห้ามงคล ตัวด้ามเนี่ย ถ้าคนที่เล่นเครื่องรางของขลัง จะถือเป็นวัตถุอาถรรพ์จะมีรูทะลุโดยธรรมชาติเขาเรียกประตูผี ซึ่งไล่ภูตผีโดยตัวมันเองอยู่แล้วไม่ต้องลงอาคมยิ่งถ้ามาลงอาคมด้วยยิ่งแรง
กริชนะทำไมเขาไม่ไม่เรียกว่ามีดคดคดหรือจะเรียกชื่ออย่างอื่นทำไมเขาเรียกว่ากริชล่ะ กริชเนี่ยเป็นอักษรย่อ อักษรย่อมาจากกาฟระยะซีนภาษามลายูนะฮะกาฟก็คือกระยาอัน รอก็คือรักซักเซอร์ เยอะคือยังหรือเจาะจงที่ยังซีน ก็คือสักตีฮะครับทำไมจึงเป็นอักษรย่ออย่างนั้นนะฮะ ก็เชื่อมโยงเกี่ยวกับกริชเขาทำอะไร และก็รูปของกริชนั้น มันเป็นอย่างไร คือด้ามกริชนะจะมีลักษณะของเทพฮะเทพเหล่านี้เขาเรียกว่า พระพิราบ พระพิราบก็เป็นรูปยักษ์ ปางหนึ่งของ พระศิวะนะฮะ คือเขามีที่ว่าพระศิวะนั่นคือสัญลักษณ์ของพระศิวะเขามีงูฮะ มีงูนี่ที่พันที่คอเนี่ยที่ท้ายเนี่ยกลมๆเนี่ยฮะ เขาจะทำเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะก็คือศิวลึงฮะลึงฮะครับแล้วก็ตัวปีกฝักนะฮะโทษนะฮะนี่ตัวปีกฝักเขาจะมีตะปุ่มฮะ ตะปุ่มนี่สัญลักษณ์ของ อุมาเทวีฮะ สัญลักษณ์ของผู้หญิงฮะข้างในฮะ ข้างในเนี่ย คือ ตรงนี้ ก็คือเป็นงวงช้างฮะ งวงช้างก็สัญลักษณ์ของพระพิฆเนศฮะ ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะฮะกริช ที่ที่ที่มาทางตอนใต้ของอินเดียนะแล้วก็เข้ามาปัตตานีบ้านเราเข้ากระดะแล้วก็เข้ามาปัตตานีบ้านเราเข้ามาเมื่อไหร่นะฮะเข้ามาตั้งแต่ สมัย เมือง ลังกาสุกะนะฮะ ซึ่งในสมัยลังกาสุกะเนี่ยด้ามกริชก็ยัง ยังเป็นแบบนี้นะฮะกริชที่เข้ามากริชเล่มแรกเนี่ย เขามีชื่อว่าเลลามีซานีฮะ ความเชื่อของ ฮินดูพราหมณ์เขาใส่มาที่กริชเขาใส่ทำไมฮะใส่ก็เพื่อว่า กริชนะเป็น เครื่องราชกาโกตะพันของเจ้าเมือง ในเมื่อเขาจะสถาปนาเจ้าเมืองเนี่ยเป็นสมมุติเทพเพราะความเชื่อของฮินดูพราหมณ์เขาเชื่อว่า มนุษย์ไม่สามารถที่จะปกครองมนุษย์ได้ นอกจากเทพทั้งนั้นนะฮะ เลยก็จะต้องสถาปนา คนเนี่ย คนเนี่ยมนุษย์เนี่ย ให้เป็นสมมุติเทพให้เป็นเทพซะก่อน และก็จึงสามารถที่จะ จึงจะ สามารถที่จะปกครองมนุษย์ได้ อันนั้นเป็นพิธีการพิธีกรรมเป็น ประเพณีปฏิบัติของสถาบัน สถาบันเจ้าเมืองฮะ กริชก็จะต้องอยู่กับเจ้าเมืองมลายู กริชปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงมาเป็นรูปแบบลักษณะเหล่านี้นะฮะ คือเขาเรียกว่ากริชตายงตายงนี่ก็คือ เป็นนามธรรมฮะเมื่อกี้ถ้าเราดู หัวกริชนะ ถ้าเราดู จมูกถ้าจมูกมันสั้น ลักษณะเหล่านี้ฮะก็ยัง ยังเหมือนเหมือนกับหัวเทพอยู่ฮะ แต่ที่จมูกยาวเนี่ย ที่จมูกมันยาวออกมาเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลง ในสมัยตูนักฟาตูนักฟานี่รับอิสลามฮะ พอรับอิสลามแล้วไอ้ด้ามกริชที่ว่าเป็นด้ามเทพนั้นนะอิสลามเขาใช้ไม่ได้แล้วนะฮะเขาไม่นับถือเทพแล้วนะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงรูปโฉมเนี่ย มาเพิ่มจมูกให้ยาวขึ้นเป็นสนับมือฮะ อ่าแล้วก็ยังเหลือแต่ตา ฟันแล้วก็เคี้ยวอยู่ไอ้ไอ้ส่วนเส้นผมอะไรเนี่ยก็เป็นเครือเทาหมดฮะมือแขนก็ กลายเป็นเครือเทาหมดฮะแต่ยังเหลือโครงสร้างอยู่ คือไอ้ส่วน กลมๆเนี่ยก็เป็น เสวลึง อยู่ดั้งเดิมเป็นโครงสร้างของลึงอยู่ฮะ แล้วก็ ไอ้ตัว โยนีเนี่ย โยนีเนี่ยอุมาเทวีเนี่ยก็ยังเหลือแต่ปุ่มเป็นสัญลักษณ์นะฮะ แล้วก็ ไอ้ส่วนที่ พระพิฆเนศก็เหลือแต่งวงฮะเหลือแต่งวงฮะอันนี้เป็น รูปโฉม กริช คือสายพันธุ์กริชในรูปแบบปัตตานีหรือกริชที่มาทางตอนใต้ของอินเดีย แล้วก็มาเปลี่ยน ในสมัยสุลต่านอิสมาอิลชาห์คือตูนักพานี่รับอิสลามและก็เปลี่ยนชื่อเป็นสุลต่านอิสมาอิลชาห์ การทำกริช ของเราที่นี่คือทำกริชในตระกูลปันไดสาระหรือตระกูล ปันไดบซี ซึ่ง ถ้าพูดถึงตระกูลปันไดบซีนะ ก็ทำกริชมาตั้งแต่ ดั้งเดิมเริ่มแรกกริชเข้ามา ที่ ที่บ้านเราเนี่ย ก็มีมาตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปีมาแล้วกริชปานซีนั้นทำตามวัฒนธรรมการทำกริช ไม่ถือว่าเขาทำ แบบมีฤกษ์ยามถ้าการตอนในการทำในสมัยฮินดูพราหมณ์ คนที่ทำนั้นนะ เขาจะแต่งชุดขาว และก็จะต้องมีอะไรต่ออะไรพิธีพิถันเกี่ยวกับวัฒนธรรมของเขาจะทำให้กริชนั้นเป็นที่ ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สถิตของ วิญญาณของเทพเหมือนกับเขาทำพระเครื่อง เขาก็มีพิธีการแล้วก็มีสวดแต่มุสลิมนะฮะ มุสลิมเขาก็ ไม่มีในส่วนนั้นนะฮะเขาก็คิดแบบมุสลิมหมายถึงว่าเขาทำกริชเขาก็เนียด ตั้งจิตภาวนาเนียดว่าทำกิจเนี่ยทำทำทำไมทำเพื่ออะไรพอเนี้ยเสร็จแล้วก็ลงมือทำพอทำเขาจะซิกิรตลอดเวลาเลย แล้วก็อยู่ในระหว่างที่ทำเนี่ย ก็เสมือนเราปสบวชแล้วก็ทำจนกระทั่งว่า เสร็จอันนี้ก็เป็นกรรมวิธีของ มุสลิมที่เขาทำและก็สิ่งที่ออกมานั้นกริชนะฮะที่ออกมานั้นก็มันเป็นเหล็กธรรมดาแต่มันก็ เป็นเรื่องที่ เราซีเกตซีเกตเข้าไป ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละฮ์อัลลอฮฺอักบัรมีมีคำนั้นอยู่ไม่รู้กี่ร้อยคำกี่พันคำ
กริชเนี่ยต้องบอกว่ากริชไม่มีศาสนา กริชไม่มีเชื้อชาติกริชไม่มีเพราะว่ามันเป็นการรับต่อวัฒนธรรมและศิลปะ จากฝั่ง อินโดนีเซียเริ่มต้นการเกิดกริช ถ้าที่สืบค้นเนี่ยครับก่อนเป็นกริชเนี่ย มันจะเป็นอาวุธสองคม ที่มาจากทางเปอร์เซีย ซึ่งทางนู้นเนี่ยเขาเรียกกันจะ กันจะ ก็เป็นอาวุธลักษณะใบโค้งงอสองคม ด้ามตรงนะครับ ซึ่ง มีเรื่อง น่าแปลกใจ ซึ่งผมมารู้ทีหลังนอกจาก ทางภาคใต้ของเรามาเลเซียอินโดนีเซีย บรูไน สิงคโปร์ ที่รับวัฒนธรรมกริช เขมรก็มีกริชนะครับกัมพูชาก็มีกริช แปลกกว่านั้นอีกเวียดนามก็มีวัฒนธรรมกริช ไม่ใช่มีแต่บ้านเรานะครับ ตอนนี้วัฒนธรรมกริชมันแพร่หลายไปในภูมิภาคนี้เยอะพอสมควรผมถึงบอกว่ากริชไม่มีสัญชาติ ไม่มีเชื้อชาติไม่มีศาสนาเพราะเรารับเหมือนกันหมด เป็นการรับวัฒนธรรมต่อเนื่องมาซึ่งการรับวัฒนธรรมนั้นเนี่ยมันอาจจะรับวัฒนธรรมจากการสงครามรับวัฒนธรรมจากการที่ให้บรรณาการวัฒนธรรมจากเส้นทางการค้าสามลักษณะนี้ กริชเนี่ยเป็นทั้งเครื่องศาสตราวุธ และเครื่อง บ่งบอกฐานะ และอาภรณ์ ซึ่งผมใช้คำว่ากริชาภรณ์ก็น่าจะตรงตัวนะ เพราะว่าที่บอกว่าเป็นสาวุธศาสตราวุธ กริชเนี่ย มันเป็นอาวุธโดยสภาพแน่ๆลักษณะการใช้ คือปาดเฉือนและแทง ที่บอกว่าบ่งบอกฐานะกริชเนี่ยในอดีตจนถึงปัจจุบัน มันบอกฐานะได้ว่ากริชบางเล่ม ชนชั้นปกครองหรือเจ้าเมืองเท่านั้นที่ถือครองได้ กริชบางเล่ม เป็นคนระดับพ่อค้ากริชบางเล่มเป็นกริชออกลักษณะนักเลง มันจะบอกได้ด้วยตัวมันเอง และไอ้การที่มันบ่งบอกนี่มันก็เป็นอาภรณ์ในตัวเองด้วยในเวลาที่ ผู้รักษากริชหรือว่าผู้ครองกริชนั้น ใช้กริชหรือพกกริชไป ใครเห็นกริชเล่มนั้นก็จะบอกได้ว่าโอเคเขาเป็นคนชั้นไหน นะครับอย่างในอดีตเนี่ย มีความเชื่อด้วยซ้ำว่าสมมุติว่าจะมีการแต่งงานของคู่บ่าวสาวบางประเพณีบางท้องถิ่น เจ้าสาวก็พกกริชเจ้าบ่าวก็พกกริชหรือบางท้องถิ่นในอดีตถ้าเจ้าบ่าวติดภารกิจสำคัญ ไม่สามารถมาแต่งงานได้อาจจะเป็นการสงครามการเป็นทูตไปต่างเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่ เจ้าบ่าวสามารถมอบกริชประจำตัว ไปแทนตัวเจ้าบ่าวเพื่อเข้าพิธีแต่งงานแล้วถือว่าการแต่งงานนั้นสมบูรณ์ ในตัวของกริชเองกริชบางเล่ม จะมีลวดลายมงคล อาทิเช่นลายเขาเผาเขาพระสุเมรุก็เปรียบประเหนือสวรรค์ในลัทธิฮินดูพราหมณ์นะครับแล้วบางเล่มนอกจากมีเขาพระสุเมรุแล้วก็จะมี ลายแม่น้ำกลางเมือง มี ตีนช้างตรงกลมๆที่อยู่ตรงกลางเนี่ยฮะนะครับมีตีนช้างก็สังเกตได้แล้วก็จะมีเส้น เป็นเส้นร่องตรงกลางแล้วนี่เรียกเรียกแม่น้ำกลางเมือง เขาเปรียบเหมือนแม่น้ำคงคาเนี่ยเอาความอุดมสมบูรณ์ลงมาสู่โลก อันนี้เป็นความเชื่อใครที่ถือกริชลักษณะนี้ก็จะถือว่ามีกริชที่คงความมั่งคั่งค้าขายดีเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานดี นะครับหรือที่ผมพกอยู่นี้กริชเล่มนี้ที่พกอยู่นี้ ตัวด้ามเนี่ย ถ้าคนที่เล่นเครื่องรางของขลัง จะถือเป็นวัตถุอาถรรพ์เพราะด้ามเล่มนี้เป็นกัลปหาดำซึ่งใหญ่มากพอสมควรและในกัลปหาดำเนี่ยถ้าถ้าเราเข้ามามองกันเนี่ย จะมีรูทะลุโดยธรรมชาติซึ่งคนที่เล่นเครื่องรางของขลังหรือโบราณเนี่ยเขาเรียกประตูผี ซึ่งไล่ภูตผีโดยตัวมันเองอยู่แล้วไม่ต้องลงอาคมก็ไล่ด้วยตัวมันเองไล่อัปมงคล สิ่งชั่วร้ายแล้วสิ่ง อาถรรพ์แล้ว เขายังถือว่าประตูผีเนี่ยเหมือนประตูเงินประตูทองทำให้เจ้าของเนี่ยร่ำรวยมั่งคั่งทั้งลาภยศ อันนี้มันก็มีความเชื่ออยู่ในกริชเหมือนกัน เล่มนี้นอกจาก ด้ามปะการัง ดำที่มีประตูผีซึ่งเป็นวัตถุอาถรรพ์แล้ว ตัวของใบเอง ใบกริชเล่มนี้มีความสำคัญ เพราะว่ามีลายมงคลอยู่ในตัวใบกริชนี้ กริชเล่มนี้ ในตำราโบราณเนี่ยเขาเรียกเบญจมงคลหรือห้ามงคล ที่บอกว่าเบญจมงคลหรือห้ามงคลก็คือในใบนี้ จะมีตีนช้างที่เป็นโค้งๆเนี่ยเป็นรอยตีนช้างเขาถือว่าเป็นรอยมงตำหนิมงคล สอง ฝั่งนี้เขาเรียกงวง เล่มนี้งวงบาก เป็นการถูกบากตามธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าสร้างกริชเหล็กแล้วเอามาตัดให้เป็นบาก อันนี้บากตั้งแต่กำเนิด หรือตรงนี้สันกริชเนี่ยส่วนทั่วๆไปเนี่ย จะเป็นตันๆเรียบๆ แต่เล่มนี้เป็นสันแตก นี่คือตำหนิที่สาม ตำหนิที่สี่ก็คือ รอบคมกริชเนี่ยจะมีฟันหยักๆๆๆเขาเรียกลายฟันปลา นะครับ ตำหนิที่ห้าก็คือ โคนใบเนี่ยตรงนี้เขาเรียกส่วนจิ้งจก ใบกริชทั่วไปหรือตากริชทั่วไปเนี่ย จิ้งจกเนี่ยจะตรงหรือโค้งแอนๆแต่เล่มนี้ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเป็นโค้งเหมือนคลื่นเขาเรียกจิ้งจกสะดุ้ง นะครับและที่พิเศษกว่านั้นใบเนี้ย ถ้ามาส่องใกล้ๆนะจะเห็นว่า มีรอยบุ๋มเหมือนเอามือกด ซึ่งในตำราโบราณเนี่ยเขาเชื่อกันว่าคนช่างกริชที่มีวิชาอาคมในตัวขลังมากๆเนี่ยจะสามารถเผากริชและตีกริชก่อนเสร็จเนี่ย เขาจะลองวิชาก็คือ ตอนที่เหล็กเผาไฟแดงๆเนี่ยเขาจะทำมืออย่างเงี้ย แล้วบีบ เขาเรียกรอยบีบมือ มันก็จะเป็นรอยเป็นบุ๋มๆเหมือนรอยนิ้วโป้งเนี่ยอันเนี้ยมีสามจุดในเล่มนี้ นี่คือตำหนิมงคลในเล่มนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ความเชื่อบางส่วน ที่เขาเชื่อกันว่าเป็นกริชมงคล เล่มนี้ใครๆก็เรียกว่าเบญจมงคล กริชลักษณะเบญจมงคลเนี่ยจะเป็นกริชของปุโรหิตใหญ่หรือราชครูใหญ่ในสมัยโบราณ ซึ่งราชครูที่พกกริชลักษณะนี้ จะสามารถสั่งเปิดประตูเมือง ในโบราณเนี่ย ทั้งสี่ประตูได้ตลอดเวลา ทั้งวันทั้งคืนซึ่งในโบราณเนี่ยจะมีประเพณี กฎมนเทียนบานว่าเมื่อตะวันตกดินต้องปิดประตูเมืองจะเปิดได้เมื่อ ตะวันขึ้นเท่านั้นแต่คนที่พกกริชแบกอที่มีเบญจมงคลเนี่ย จะสามารถสั่งเปิดประตูเมืองได้ตลอดเวลาตอนไหนก็ได้ ก็ถือว่าเป็นอยู่ในกลุ่มคนที่เป็นชั้นราชครูซึ่งมีอำนาจราชศักดิ์พอสมควรเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า มันเป็นกริชพรบ่งบอกฐานันดรหรือเปล่ามันเป็นนะ
ความเชื่อ ต่างๆนานา ที่ว่า ทำแล้วก็ ผีกลัวอะไรลักษณะคือเขามีมาตั้งแต่ฮินดูพราหมณ์ อันนั้นความความเชื่อฮินดูพราหมณ์ฮะแล้วก็ที่ที่มีความเชื่อว่า ทำกิจ เขามีเหล็ก เอาเหล็กเจ็ดชนิด มาผสมแล้วก็เขามีความเชื่อว่า ทำทำให้กริชนั้น มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรลักษณะนั้นนะฮะอันนั้นเป็นเรื่องไสยศาสตร์นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องไสยศาสตร์และก็เรื่องความเชื่อ ที่เราพูดนะฮะ ความเชื่อเหล่านี้นะฮะมันอยู่เป็นเป็นส่วนบุคคล ที่เขาเชื่อกัน แต่เราจะต้องใช้วิจารณญาณ ในการคิด สิ่งเหล่านี้นะฮะ ตามความเชื่อที่เขามีอยู่ อย่างอย่างเช่นว่าเชื่อของ ความเชื่อของ อะไรจิตวิญญาณ ไอ้พวกผีร้ายอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยผีไม้ผีปอบอันนั้นเป็นความเชื่อดังเดิมที่ ชาติพันธุ์ของเรามีอยู่ และก็ยังยังอะไรลงเหลือ <laughs> ยังยังลงเหลืออยู่อันนั้นเป็นความเชื่อส่วนหนึ่ง
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ